จาก หลายๆตา ที่เล่นชาลอตมา การที่เอาเธอมาฟาร์ม มันคือ ตำแหน่งที่ถูกต้องของเธอแล้ว เออ คุณคิดถูกแล้ว ที่เอามาฟาร์ม ในบรรดาต่างๆเลนฟาร์มน่ะถูกต้องที่สุดเลย เออ ดูท่านสิ เออ ดู damage ที่ทำสิ เออ ดู skill หนึ่งที่ปาสิเออ ดูกันตีธรรมดานั่นสิ อ้าว มาคนเดียวเลยจ้ะ อ้าว อ้าวอยากสัมผัสร่างกาย ถึงเนื้อถึงตัว อ้าวไม่รอดรอดรอดอ้าวอ้าวไม่ไม่รอดไม่รอดแล้ว อ้าว มีเหยื่อมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้าน อ้าวมันขัดขืนอ้าว ขัดขืนไปก็ไร้ประโยชน์ อ้าว อ้าวมีคนอยากสัมผัสร่างกายเอลสุไปก่อนเลยรายแรกอ้าว เทนรายที่สอง อ้าว มาอีมากันเยอะไปถอยก่อนนะ อ้าว ดู damage ที่ทำนั่นสิอ้าว ดูที่ปุคิวนั่นสิ อ้าว ไอสัตว์ warp ไอหน้าหิ อ้าว เล่นสนุกสนุกอะไรกันอยู่ข้างบนก็ไม่บอก อ้าวเอลซูโอ้ ไม่ตายอ๋อ ชุลมุนวุ่นวายอ๋อดู damage นั่นสิ อ้าวไม่ตาย ซูไม่โดนเลยค่ะอ่ะอ่ะเอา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 ตายตายตาย ผมแนะนำว่าการเอาชาลอตมาฟาร์ม เหมาะกับเธอที่สุดแล้วครับ